ท่านครับคดีเบนลี่เนี่ยประชาชนเขาก็โอ้โหเซ็งแซ่กันไปต่างๆนานาโดยเฉพาะกรณีการเป่าแอลกอฮอล์คนธรรมดาเนี่ยเป่าเลยไปโรงพักเลยแต่ทำไมท่านนี้ปฏิเสธการเป่าแอลกอฮอล์ได้ฮะ
ก็อย่างนี้ครับขออนุญาตตอบในเชิงหลักกฎหมายก่อนละกัน
ครับ
คือในหลักของกฎหมายเนี่ยตามมาตราหนึ่งสี่สองเนี่ยเจ้าพนักงานจราจรมีอำนาจสั่งให้มีการทดสอบแอลกอฮอล์ในร่างกายนะครับ
ครับ
อันนี้คดีเนี่ยในกรณีมีเหตุอันควรสงสัยเนี่ยถ้าไม่ยอมเป่าโดยไม่มีเหตุอันควรเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเมา
ครับ
เราก็จะได้ยินคำพูดกันเสมอเสมอจนกระทั่งติดปากคือถ้าไม่เป่าก็เมา
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นโดยหลักแล้ว เอ่อ เมื่อเมื่อมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็เคยสั่งการไว้แล้วว่าเมื่อมีอุบัติเหตุทางถนนและมีผู้ได้รับบาดเจ็บให้พนักงานสอบสวนตรวจแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่ทุกกรณี
ครับ
นี่หนึ่งนะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นในเคสนี้ จะต้องตรวจแอลกอฮอล์ แยกเป็นส่วนๆก่อนนะครับเคสนี้มีอุบัติเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บ เจ้าพนักงานจราจรหรือพนักงานสอบสวนต้องตรวจแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่ทุกราย
ครับ
ครับ
นี่หนึ่งสองจะตรวจอย่างไรนะครับ กฎหมายก็กำหนดแล้วตามกฎกระทรวงก็คือต้องตรวจจากลมหายใจก่อน ถ้าตรวจจากลมหายใจไม่ได้เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บหรือมีเหตุขัดข้องประการใดก็แล้วแต่จึงจะไปใช้การตรวจในวิธีอื่นคือการตรวจเลือด
อืม
เนื่องจากว่า ร่างกายของผู้ขับขี่เนี่ยมนุษย์เนี่ย จะพยายามทำลายแอลกอฮอล์ออกไปเพราะฉะนั้นปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายจะค่อยๆลดลงตามระยะเวลาที่นานขึ้น
ครับ
เจตนารมณ์คือจำเป็นจะต้องตรวจให้ไวที่สุดเพื่อให้ได้ผลที่ชัดเจน ในการพิสูจน์ว่าผู้ขับขี่รายนั้นมีแอลกอฮอล์ในร่างกายหรือเปล่าเพราะฉะนั้นกฎหมายก็เลยบอกว่าต้องตรวจจากลมหายใจ นะครับ
ครับ
ถ้าถ้าเกิดไม่ยอมไม่ยินยอมตรวจจากลมหายใจเนี่ย ให้สันนิษฐานไว้ว่าเมาคือแจ้งข้อหาได้เลยไม่จำเป็นว่าผู้ขับขี่ไม่สมัครใจเป่าสมัครใจตรวจเลือดอันนี้กฎหมายกำหนดแนวทางวิธีการไว้ชัดเจนแล้ว
ครับ
อืม
นะครับแต่ว่า
อืมฮะ
แต่ว่าในในกรณีนี้เนี่ย ในเมื่อพนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานจราจร หลีกเลี่ยงไม่ตรวจจากลมหายใจไปตรวจทางเลือดเนี่ยก็ต้องอธิบายว่าการใช้ดุลพินิจเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเพราะมันไม่เป็นไปตามกฎหมายที่กำหนด
ครับ
ครับ อันอันอันนี้ตำรวจเขาก็รู้ข้อกฎหมายอยู่แล้วนะครับว่ามันยังไงก็ต้องให้เป่าไอเหตุผลที่ไม่เป่าเนี่ยมันมันไม่น่าจะเป็นเหตุผลส่วนตัวมั้งฮะมันน่าจะเป็นเหตุผลแบบไอ้คนใหญ่คนโตคนร่ำคนรวยแบบนี้ไหมฮะ
คือเราตอบแทนเขาไม่ได้ต้องให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบเขาเป็นคนอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น แต่แต่ผมเองผมอธิบายได้เฉพาะหลักกฎหมายว่า ตามหลักนิติรัฐมาตรฐานเดียวกันคือรัฐจะต้องดำเนินการต่อประชาชนไม่ว่าจะยากดีมีจนต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันก็คือ
อืม
ครับ
ไม่เป่าถือว่าเมาอันนี้อันนี้เป็นหลักกฎหมายครับ
อ๋อ คืออย่างนี้ถ้าสมมติว่าเจ้าหน้าที่นะฮะอ่าสมมติว่ามีการตรวจสอบได้ว่าเอ่อ ตัวผู้ที่จะเป็นผู้ก่อเหตุนะฮะหรือว่าเป็นเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย ไม่ยินยอมให้เป่าแล้วก็ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บจนไม่สามารถเป่าได้เนี่ยนะครับ มันเข้าข่ายมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดไหมครับท่าน
แหมก็ต้องตอบลำบากกันนะครับ
ครับ
ผมผมคิดว่า
ไม่ไม่ต้องลำบากท่านเอาตรงๆเลย
อันนี้คุณผู้ฟังถามด้วยครับผมไม่ได้ถามเอง
ฮะ
คืออย่างนี้ครับ
ครับผม
กฎหมายกำหนดให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติอย่างไรไม่ทำตามกฎหมายครับมันก็มันก็มีโอกาสที่จะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามตามกฎหมายนะครับ
ครับ
แต่แต่แต่ก็ต้องเรียนก่อนนะครับว่า มันมันมันต้องดูด้วยว่าการที่ใช้ดุลพินิจมันมีเหตุผลเพียงพอไหมถ้ามันไม่มีเหตุผลเพียงพอเป็นการช่วยเหลือผู้ต้องหาให้ให้ได้รับโทษน้อยลงอันนี้เป็นความผิดแน่นอนครับ
ถ้าถ้าเป็นเหตุผลที่มาจากอาจจะโดนข่มขู่หรืออะไรก็ดีทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยรู้สึกว่าถ้าตัดสินใจแบบให้เป่าเลยเนี่ยซวยแน่ๆก็เลยจะต้องเป็นในลักษณะนี้เพราะว่าก็เขาก็รวยอ่ะท่าน
อืม
แม่ ถ้าถ้าอยากจะเป็นตำรวจนะครับเราไปกลัวคำข่มขู่หรือไม่ยึดหลักของกฎหมายแล้วจะเป็นตำรวจที่มีความยุติธรรมให้กับประชาชนได้อย่างไรครับ
คือผมเข้าใจฮะคำคำตอบนี้แต่บางทีเนี่ย
อืม
การโดนกลั่นแกล้งที่หลังจากอิทธิพลมืดที่ที่มันก็ไม่ควรมีอยู่เนี่ยเอ๊ะมันอาจจะทำให้เขาตัดสินใจแบบนี้ไหมฮะ
เขาก็ต้องรับผิดชอบการตัดสินใจของเขาเองครับว่าเขาจะยึดมั่นทำตามที่กฎหมายกำหนดหรือจะหลีกเลี่ยงกฎหมายถ้าเกิดมันมีปัญหาโตๆกันแล้วก็ต้องคิดได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีปัญหาครับ
อืมอันนี้ก็คือว่าย้อนย้อนกลับไปที่ real time อีกทีหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าเหตุมันเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นไปตามที่คนเจ็บหรือว่าผู้เสียหายให้การนะครับว่าเขายังไปเคี้ยวหมากฝรั่งดื่มน้ำดูก็คือดูไม่ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะแล้วรถก็เสียหายน้อยกว่ามากเพราะว่ารถราคาแพงนะครับ
ครับ
ระบบความปลอดภัยก็คงดีถ้า เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ตรงนั้นตามหลักก็คือ ยังไงก็ต้องบังคับตรวจไม่สามารถปฏิเสธการตรวจได้ถูกไหมฮะ
ถูกครับเป็นเป็นเป็นข้อกฎหมายเลยครับคือปฏิเสธการตรวจให้สันนิษฐานว่าเมา
ครับ
อืม
ข้อหาได้เลยซึ่งซึ่งปกติแล้วถ้าพี่น้องประชาชนไปเจอด่านไม่ยอมเป่าเขาก็แจ้งข้อหาแล้วก็ไปไปพิสูจน์กันที่ที่ศาลว่าทำไมถึงไม่ยอมเป่าไอ้ตรงนี้มันเป็นหลักหลักกฎหมายสากลนะครับ
อืม
ครับ
อ๋อคือตรงนั้นเนี่ยอาจอาจจะไม่สามารถเอาเครื่องเป่าไปยัดใส่ปากเขาให้เขาเป่าไปข่มขู่หรือว่าไปไปใช้อำนาจอย่างนั้นไม่ได้แต่ก็คือลงไว้เลยเหมือนกับว่า
อืม
ฉันลืมว่าใบขับขี่มาคุณตำรวจก็ลงไปเลยว่าคุณไม่แสดงใบขับขี่ไม่สนใจว่าลืมหรืออะไรอันนี้ก็เหมือนกันคือไม่ถึงขั้นเอาเครื่องเป่าไปให้เขาเป่าจะยังไงต้องเป่าให้ได้แต่ก็ลงไว้เลยว่าเมาทันทีเพราะคุณไม่ยอมเป่าอย่างนั้นไหมฮะ
ครับก็คือจริงๆแล้วหน้าที่เจ้าพนักงานจราจรต้องแจ้งให้เขาว่า เจ้าพนักงานจราจรมีคำสั่งให้เป่าหรือทดสอบแอลกอฮอล์
ครับครับ ครับ
ถ้าเกิดไม่ยอมเป่าก็จะก็จะเป็นความผิดตามกฎหมายตามมาตราหนึ่งสี่สอง
ครับ
ครับ
เออแล้วจะต้องแจ้งข้อหาเมาแล้วขับนะครับถ้าเกิดเขายังยืนยันว่าไม่ยอมเป่าก็แจ้งข้อหาเขาได้นี่ครับไม่เห็นมีอะไร
อืม ครับก็คำว่าไม่เห็นมีอะไรแต่มันมีอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะท่านก็คือเคี้ยวหมักฝรั่งตลอดเวลาคือคือทำไมอ่ะเจ้าหน้าที่อ่ะอยู่โรงพักเลยนะอยู่โรงพักเลยนะฮะก็พยายามที่จะอ่ะมีการเจรจากับผู้เสียหายแต่เสี่ยท่านนี้เนี่ยเสี่ยเบลลี่เนี่ยเขาเคี้ยวหมักฝรั่งจุ๊บจับจุ๊บจับตลอดเวลาเจ้าหน้าที่เอาหมักฝรั่งให้เหรอหรือหรือยังไงทำไมเคี้ยวตลอดเลย
คืออันนี้อันนี้ต้องต้องต้องเรียนตามตรงนะครับผมไปก้าวล่วงไม่ได้คงต้องให้ต้นสังกัดเขาเป็นคนมาชี้แจงแล้วเขาคงไปตรวจสอบเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อืมครับผม
อย่างอย่างนี้เองท่านเองเป็นเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงไหมครับที่จะต้องตรวจสอบเจ้าหน้าที่คนเนี้ยว่าทำไมตัดสินใจแบบเนี้ยขั้นตอนต่อไปเนี้ยที่จะมีการสอบ เจ้าหน้าที่คนเนี้ย สอบลำดับขั้นเป็นยังไงฮะ
คือต้องเรียนก่อนว่าตอนนี้ผมไม่ได้เป็นตำรวจแล้วนะครับ
ครับครับ
อืม
อ่าเ
อ่า
อืม
พราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่มีอำนาจหน้าที่จะไป
ครับ
ตรวจสอบอะไรคือที่ตอบเนี่ยในฐานะนักวิชาการในเรื่องของหลักกฎหมายเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น
ครับ
ครับครับ
ในเรื่อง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 ใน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 คำถามนี้เนี่ย
ฮะ
ต้องไปถามทางทางผู้บังคับบัญชาและผู้เกี่ยวข้องอะครับ
ครับ
ครับ
แต่ผมอนุญาตถามเป็นความรู้อ่ะท่านหลังจากนี้มันอ่ะท่านตอบแบบให้ความรู้ก็ได้ครับตามเป็นหลักการว่าลำดับขั้นในการตรวจสอบเนี่ยมันตรวจกันยังไงฮะ
ก็จริงๆแล้วจริงๆแล้วก็ต้องสั่งให้มีการทดสอบแอลกอฮอล์ในร่างกายโดยวิธีวัดจากลมหายใจ
ครับ
ถ้าไม่ยอมโดยไม่มีเหตุอันควรก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเมาแล้วขับแล้วก็แจ้งข้อหาได้เลยครับ
ครับคือคือคือผมจะถามถึงการตรวจสอบเจ้าหน้าที่อะครับท่านท่านพอบอกได้ไหมครับว่าสมมติว่าเราสงสัยว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยตัดสินใจแบบเนี้ยหลังจากเนี้ยจะต้องมีการสอบเจ้าหน้าที่ยังไงอะฮะ
ก็ต้องมีผู้เสียหายคู่กรณีเข้าไปร้องต้นสังกัดว่ามันพนักงานสอบสวนหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ดำเนินการไม่โปร่งใสขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงมันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะเรียกร้องให้ดำเนินการได้ครับ
อ
อ๋อืแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเขาไม่ร้องแต่ว่าข่าวมันออกมาเป็นที่สงสัยแบบเนี้ยคือต้นสังกัดสามารถดำเนินการเองได้ไหมฮะเว้ยเอ้ย
มก็
เออทีมนี้มันอะไรยังไงทำไมถึงมีข่าวออกมาแบบนี้ โดยไม่ต้องเจ้าทุกข์ไม่ต้องร้องก็ได้ไหมครับ
ได้ครับก็จริงๆแล้วถ้าเกิดต้นสังกัด
อืม
ได้ได้รับทราบข่าวจากสื่อโซเชียลแล้วก็เห็นว่ามันมีเหตุที่จะต้องตรวจสอบ
อืม
การการของผู้ใต้บังคับบัญชาเขาก็สามารถสั่งการให้ดำเนินการได้ครับอันนี้
แต่แต่จะดำเนินการเมื่อไหร่อันนี้เราเราก็ไม่ทราบต้องรอให้อ่ะก็คือถ้าเป็นในกรณีนี้ก็คือรถปาเจโร่นั่นแหละรถปาเจโร่รู้สึกสงสัยว่าอ่าทางเจ้าหน้าที่ทำไมไม่ให้เป่าก็คือรถปาเจโร่เนี่ยจะต้องไปแจ้งใช่ไหมฮะต้องเป็นผู้เสียหายมีผู้เสีย
อืม
ก็มี
หายถึงจะดำเนินการได้
ก็มีสองทางครับก็คือคู่กรณีร้องขอหรือผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดสั่งให้ดำเนินการอันนี้เป็นไปได้ทั้งสองทาง
อืม ครับผมถ้าถ้าเหตุการณ์เช่นว่านี้นะครับอ่าผมผมถามเอ่อท่านอดีตอ่าท่านรองแล้วกันนะครับ ถ้าเหตุการณ์เช่นว่านี้เกิดเนี่ยนะครับตามลำดับที่ทำให้สังคมคลายสงสัยนะครับเคลียร์ให้มากที่สุดเนี่ยเอ่อทางเจ้าหน้าที่เนี่ยควรจะเริ่มต้นตามลำดับขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ก็ก็ก็เมื่อกี้เรียนให้ทราบแล้วครับว่าต้น
ครับ
ผู้บังคับบัญชาก็สามารถสามารถดำเนินการได้
อืม
แต่เป็นดุลพินิจของผู้บังคับบัญชาว่าเขาจะดำเนินการหรือไม่อะครับ
ครับ
ครับ
อืม
ว่าในที่ที่ประชาชนกับคู่กรณีเขาสงสัยมันเกิดอะไรขึ้นก็ควรจะต้องมาชี้แจงว่า พนักงานสอบสวนมีเหตุผลในการใช้ดุลพินิจอย่างไรจึงไม่ตรวจแอลกอฮอล์จากลมหายใจแล้วเลือกไปใช้วิธีตรวจจากเลือดซึ่งใช้เวลานานกว่าแล้วก็กว่าจะไปตรวจมันใช้เวลารออยู่ค่อนข้างนานเนี่ยทำให้แอลกอฮอล์ในร่างกายลดลงเป็นผลเป็นผล กับผู้ต้องหาหรือเปล่าอันนี้ ผมคิดว่าก็คงคงต้องมาชี้แจงให้พี่น้องประชาชนรับทราบนะครับ
ครับ
อืม
ก็ตรวจเช็คกับท่านเพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่า
ครับ
ก็เข้าใจว่า
อ่า
ท่านก็ตอบโดยหลักการ
ครับผม
นะฮะ ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับครับ
ครับ